ขวัญใจฉัตรนภาก็มานะคะ บอกเลย เอ่อ น้องไม่ได้ร้องหลายคอนมาก แต่ก็ร้องคอนใหญ่ค่ะ คอนนี้ถือว่าเป็นคอนใหญ่เนาะอืม เพราะว่ามีนอกด้อมด้วย ใดๆคือก็ ฉัตรนภาเต็มค่ะ ฉัตรนภามาเต็มค่ะ อยู่ไหนล่ะ ก็หลีเป๊ะไง กลับมาแล้วแหละวันเนี้ย ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไหม ถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น เขาเที่ยวอยู่ เขาเป็นแม่นางเงือกอยู่ธนดล แหมแค่นี้ก็ถามถึงเนาะ โทรหาเขาไม่ได้เหรอ โอ้โห ลืมไปสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะทุกคน ไปปายบอกว่าขนาดลงคลิปอะยังโหลดแบบนานมาก ไปปายบอก เออ สัญญาณมันไม่ดีเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ เออ มโนได้อีกเห็นไหม นี่ ชิปคู่จ้ามโนได้ ขวัญชัยฉัตรนภาทุกคน มาตลอด เมื่อ ชาติต้องการ น่ารักสนุกมาก คุณโก้เก่งมากเมื่อคืนนี้ นางแบบเต็มที่มาก
วาไรตี้ช่วงนี้แล้วกันครับผม
ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจ
ไปอยู่ที่ไหน
ดังๆ
ไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไป ที่เธอยืนยันนะเป็นมันเป็นไม้ ว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร
แล้วนี่อะไร
ใหญ่เธอลืมสัญญา ไม่พื้อหรอกน้อง
ไม่เพื่อไม่เพื่อพี่น้อง
อาทิตย์เธอน่าจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราว ที่เรานั้นเคยสัญญา เจออรอได้แนบเนียน ที่ช้ำเหลือเกินการด่าโทแก้วตาอายุไหนใจเธอถึงลืมกัน อาโทแก้วตาอยู่ไหนใจเธอถึงลืมกัน อาโทแก้วตาอยู่ไหนใจเธอถึงลืมกัน ว้าวยาวไปครับทุกคนเอ๋ย
ว้าว
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบดีแท้นอ
คนไหนอ่ะ
โอ้ยนอบอกใจผู้บ่าวแน่ เสียบตาน้อยทรงเพียงไม่ค่อยสวยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะหูสิรู้บ่เจอ ว้าว อาคอยการนั่งอะไรเด็กเกลปีสไตล์อาห้ามใจบอกให้คืนไปกับเธอแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีดีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวยว่าได้มาได้มาได้มา คอยบอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องอะเด้อครับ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 แค่ออกมาทอดเกือบไปนอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือขาวยิ้มให้ผู้บ่าวชาบได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งแต่ว่าสิเมากระดกเราเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นไปเป็นตาสังแท้โนน้องลาอยากให้เจ้าสาวสา อา จะไปทำใครอีกนะคะคุณดีขาว้าว เชิญเชิญ เอาเรื่องเลยเต็มที่จ้าชึบ อย่าไปมาอะคอยบอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจออุตสาหจันหลับมันละก่อน บรรยากาศลาดีเลยออกมาทอนแต่ว่ามาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องอะเด้อครับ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 แค่ออกมาช้อนเกือบไปนอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดอกเราเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจังแม่นเป็นตาสังเทโนน้องลาอยากให้เจ้าสาวสา แค่ออกมาทอนเกือบไปนอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าที่เมากระดกเราเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวเสียวสันหลังจังแม่นเป็นตาสังเทโนน้องลาอยากให้เจ้าสาวสา หา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นว้าว ผู้สาวสำน้อยบ้านและหาดดามสองเสียง
มา
อ่ะไป
เธอจากไปอยู่กรุงหนุ่มบ้านคงหัวใจบังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเคงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงบงเชงกับเพนพี่ซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดไว้ว่าให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกผู้ดังหน้างอทางวันทุกคนชี้กอผู้ดังคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเออเอานะเอานะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู
เธอจากไปอยู่กรุงหนุ่มมันทุ่มหัวใจวังเวงก่อนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนทีเพราะเธอลืมคนกันเองเพราะเธอจะลืมไอ้เท่งมองเชงกับแฟนพี่ชอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงใหญ่ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพันนอทุกดอกมาดังหน้างอดังบันก็คนชี้คอดังคอฮักคอไอ้เท่งฮักฮัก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 คอฮักคอไอ้เท่ง เชื่อไหมครับ